โอ้ เฮ้ยยังออก เฮ้ยมันไหลปะมันไหล ทุกคนวันนี้รู้สึกว่าหนูแต่งหน้าสวยมากแต่ว่ายกเว้นคอนแทคเลนส์ อุ้ย เห็นเลยว่าใส่แบบชิลมาก ขนตาวันนี้แบบไม่เลิศแต่ว่ารู้สึกว่าที่เหลือมันเลิศ ทุกคนวันนี้หนูงงผิวหน้าตัวเองมาก วันนี้หนู แต่งหน้าประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs> แล้วคือ หนูแบบเซตแป้งแค่ตอนเช้าแล้วหนูก็ไม่ได้ซ้ำหน้าไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าหน้ามันแบบโอเคอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มมาแล้วแต่ว่าแบบแบบตอนที่ไป PR ก็คือแบบคนชนะโยทั้งวันเลย เราเนี่ยต้องซับเลย นาร่าอยู่ไหมนาร่าไม่อยู่ค่ะตอนนี้หนูอยู่คอนโด นาร่าอยู่บ้าน แต่คือแม่ส่งคลิปมาให้แบบทุกวัน ทุกคนแล้วมันมีวันหนึ่งที่หนูแบบอุ้มนาร่าหรือทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ นาร่ามาข่วนพุงหนูอ่ะ เรามากิน ของไม่ดีต่อสุขภาพ โอ้หนูอ่ะแบบตอนหนูอ่ะ เข้าหอก่อนใช่ป่ะแล้วค่อยขับรถกลับมาคอนเพราะว่าจอดรถไว้ที่หอ แล้วคือหนูอ่ะ กำลังแบบถามพี่ AR ว่า แบบกินของที่มันแบบสุขภาพดีหรือว่ากินฟาสต์ฟู้ดดี และทุกคนคิดว่าสุดท้ายหนูเลือกอะไร หนูเลือกฟาสต์ฟู้ดค่ะ But no but just fast food <gasps> เห็นแบรนด์ไหม มากะลอง แต่ทุกคนหนูไม่ได้กินมากะลองร้านนั้นนานแล้วอะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่า มันมี ไส้มันเป็นอะไรอะไส้มันเป็นครีมหรือมันเป็น butter แล้วมันแบบมันไม่ดีต่อผิวหนูแล้วก็ไม่ดีต่อหุ่นหนูด้วยหนูก็เลยโอเคห้ามใจไปก่อน ซึ่งหนูก็ หยุดมาสักพักแล้ว ดีใจมากที่หยุดได้ แต่ว่าวันนั้นที่ไปของ Quad Lips หนูก็ กินมากะลองไปแต่ว่าไม่ได้กินของร้านนั้นนะคะเพราะว่า ของร้านนั้นมันเดินไกล ขอล้างมือหนึ่งแป๊บ ชีวิตฉัน hit up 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 ให้เธอพอใจ สบู่ล้างมือของเราก็คือน้ำยาล้างจาน เพราะว่าขี้เกียจเดินไปห้องน้ำ I'm gonna make a scream. Ooh. ไม่เต้นหรอกขี้เกียจต่ออะ ใคร คือทุกคนรู้จัก TikToker ที่ชื่อว่าพี่ทรายไหม ว่าทำไมคนดูเยอะจังอะ <laughs> แต่ว่าทุกคนรู้จัก TikToker ที่ชื่อพี่ทรายไหมที่เขาชอบกินอะ เขากินแบบ เขากินอะไรก็อร่อยทุกคนแล้วมันมีคลิปหนึ่งที่แบบมีคนไปเมนเขาว่าแบบพี่ทรายกินน้ำตาลให้น้ำเปล่าน้ำตาลเลยน้ำเปล่าให้ดูหน่อยได้ไหมคะหนูอยากแบบอยากให้น้ำเปล่ามันดูน่ากินแล้วเขากินน้ำเปล่าแล้วมันดูน่ากินจริงๆอะทุกคน เขาแบบว่า หนูอะสั่งทุกอย่างตามพี่สายเยอะมากคือ เขาทำให้ทุกสิ่งบนโลกน่ากินไปหมดเลยอะ เรื่องสิ่งนี้หนูก็สั่งตามพี่สาย หนูชอบเขามากทุกคนหนูดูเขาแบบเยอะมากอะ So we gonna start with French แต่ว่า ทำไมกล้องมันมัวจังวะ We gonna start with French fries ของทอดแล้วสิวก็จะขึ้น แล้วช่วงนี้คือหน้าดี หน้ากำลังจะดีแล้ว ฉันก็จะหน้าแย่แล้ว เพราะฉันกินของทอด ล้างมือแล้วฉันเชื่อทำบ่อยๆจริงนะ ใช่ค่ะหนูทำมาทั้งชีวิต Chip or fry ทั้งคู่ค่ะ เลือกไม่ได้ ของเล่นข้างหลังเต็มเลย <laughs> ดูสิอุ๊ มีตัวใหม่มา 3-4 ตัว แต่หนูพอกับคอลเลคชันนี้แล้วทุกคน เพราะว่าพับเกิลอะ มันจะบ้าเกินไปแล้ว อุ๊ โอ้ โอ้ อร่อยมากเลยอะ ญี่ปุ่นเดือนหน้าอยากช็อปอะไรที่สุด Pop Mart กับ cushion แบรนด์หนึ่งที่มันฮิต ที่มันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นอะที่มันฮิตมากเลยหนูจะไปซื้อที่มันมีหลายๆสีอะทุกคนที่มันเป็นวงรี เหมือนรูปไข่อะ คือคราวที่แล้วแม่หนูไป ญี่ปุ่นแล้วแม่หนูก็ซื้อมาแม่หนูซื้อสีชมพูมาแต่แม่หนูซื้อไซส์เล็กมา แล้วแม่ก็บอกเนี่ยมันฮิตในญี่ปุ่นมากเลยนะแต่ตอนนั้นหนูไม่รู้จักตอนนั้นมันยังไม่ได้ไวรัลขนาดนั้นหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่หนูไปรู้เนี่ย ว่ามันฮิตแต่ว่าแม่ก็ซื้อมาแล้วพอใช้แล้วก็แบบสีชมพูก็ดีแต่ว่า อาจจะหนาไปนิดนึงแล้วก็ อาจจะขาวไปนิดนึงก็เลยถ้าไปญี่ปุ่นรอบนี้หนูจะไปซื้ออันนั้น น่าจะซื้อสีแดงกับสีเงิน 袁美你好吗？你好。คุณท่านที่ชอบยังแบรนด์เดิมไหมหนูชอบแบรนด์ไหนนะ หนูบอกทุกคนว่าหนูชอบแบรนด์ไหนนะลืม ไม่มีเบอร์หรอกมีค่ะแต่ว่าหนูกำลัง เขาเรียกว่าอะไร ใช้เวลากับน้องเฟรนช์ฟรายก่อน เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพลงใหม่คาร่าพร้อมมากครับชอบท่าเต้นขอบคุณค่ะ Happy Happy Day อืม โอเค ใช่ค่ะ ความอ้วนอยู่ตรงหน้า คือ I wanna eat no I wanna drink something sour แต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า No, we don't have it. อ๋อมี ทุกคนกินอะไรดี น้ำมะพร้าว น้ำมัลเบอร์รี่ แล้วก็มีนมเปรี้ยว กินอะไรดีอ่ะ เบอร์รี่ นมเปรี้ยว โอเคมาเบอร์รี่แหละ เดี๋ยวหนูจะไม่ได้กินสิ่งเดียว หนูจะพอน้ำมาเบอร์รี่หมด หนูก็จะเดินไปหยิบอีกสิ่ง No, we don't have cola here. เอ๊ะหรือมีวะ ไม่รู้แต่ไม่อยากกิน ค่ะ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  ว้าว อย่างน้อยมันก็มีผักนะทุกคน แต่แสงตรงนี้คือแย่มากอะเอาจริงปะไลฟ์ตรงนี้ Sparkling water หนูไม่ชอบ sparkling water อ้าย อ้วนมาก ไม่เป็นไร มันคือความสุข มาเบอรี่กูบิกูกูไป โอเค อืม ลืมเปิดเน็ตป่ะ อืม ทุกคนคือตอนเด็กหนูไม่ชอบกินแตงกวาดองเลยแต่ว่า มันตัดเลี่ยนดีมากเลยอะ โอเค อ่า อยากกินบ่อยหนูไม่กินบ่อยค่ะ มันอ้วน สิวขึ้นด้วย เรามาหมกบังกันเหรอ เออ โอ้ อืม แบรนด์ไหน แบรนด์ที่ รูปโลโก้มันเป็นรูปแฮมเบอร์เกอร์ทุกคน อร่อยมากเลยทุกคน แต่แพงมาก แต่อร่อย ของอร่อยถ้ามันแพงหนูก็ยอมทุกคน น้องแมววันเกิดตอนถ่าย MV น้องชื่ออะไรน้องชื่อน้องโฮชิค่ะทุกคน น้องน่ารักมากแบบ แมวในอุดมคติสุดๆแล้วแบบว่า น้องแบบไม่กัดเลยไม่ข่วนเลย แต่น้องจะแบบ เหมือนแบบบอกให้รู้ว่ารำคาญอะไรเงี้ย พอครูฟังผมแบบไปอะ ตอนนี้หนูต่อผมอยู่ทุกคน แล้วมันมีเรื่องที่เศร้ามากคือตอนนี้ผมหนูบางมาก คือล่าสุดหนูไปขยับปมมาแล้ว พอถอดผมออกมาคือแบบช็อกอะทุกคนแบบ เหลือเท่านี้ แล้วหนูแบบจะร้องไห้อะ หนูจะ ต่อรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายไม่ก็ ต่ออันนี้แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็พอแล้วแล้วก็แบบเลี้ยงผมแล้วก็ใส่ hairpiece เอาคือตอนเนี้ยที่หนูต่อผมอะเพราะว่าผมจริงหนูมันสั้น หนูอยากให้มันยาว หนูว่าอีกหลายปีน่าจะ2-3 ปีเลยกว่ามันจะ recover ให้มันแบบหนาเท่าผมเดิมเพราะว่า เมื่อก่อนหนูเป็นคนผมหนามากทุกคน คือมันสั้น แล้วมันก็บางมากมันแทบไม่มีผมแล้วอะ เครียดมากทุกคน กินไงให้มันแบน จะหมดแล้วอะ คือถึงบำรุงมันก็แบบต้องเป็นผมที่แบบขึ้นใหม่อะเข้าใจป่ะทุกคน Yep, I collect figures. อืม ทำไมผมบางคือ ต้องเล่าตั้งแต่ ช่วงซาโยนาระคอคือ หนูกัดผมตั้งแต่ซาโยนาระคอถึง ช่วง ก่อนอิวาเกะอะทุกคน คือประมาณครึ่งปีได้ แล้วคือหนูอะ ค่อนข้างที่จะแบบ obsessed แล้วก็เป็น perfectionist นิดนึงที่แบบว่า คือทุกคนจะเห็นได้เลยว่าผมหนูขาวมากตอนนั้น คือกัด หลายรอบมากแล้วก็ หนูไปเติมโคนคือหนูไม่ชอบให้มันเห็นโคนดำอะ หนูก็ไปเติมโคนทุกแบบทุก2 อาทิตย์อะไรเงี้ย แต่ผมหนูมันขึ้นไวด้วย นั่นแหละ แล้วพอยิ่งเติมแล้วแบบ ผมมันก็ยิ่งร่วง มันก็ยิ่งขาด ตอนแรกมันขาดนิดเดียว ทุกคนจะเห็นมันจะมีช่วงหนึ่งที่หนูแบบเป็นแบบชินจังอยู่ตรงเนี้ย เอ้ย ปังปอน แล้วก็อันนั้นนะคือขาดนิดเดียวแล้วพอไปย้อมอีกรอบนึงอะ อันนั้นคือขาดแบบ ทุกคนเคยเห็นใช่ไหมว่าผมหนูมันมีแบบ มันจะมีตรงเนี้ยที่แบบหนาๆเลยอันนั้นคือผมที่ขาดตอนแรกมันขาดแล้วมันสั้นเท่านี้ทุกคน สั้นเท่านี้ สองข้างเลยแต่ข้างนี้เยอะกว่าแล้วตอนนี้มันยาวถึงตรงนี้แล้วคือหนูไว้ยาว แล้วก็แบบตอนนั้นหนูเครียดมากพอผมขาดผมข้างล่างมันก็น้อยลงคือมันขาดเป็นกำเลยทุกคน แล้วทีนี้ ก็ หลังจากผมขาดช่วงนั้นหนูก็กลับมาย้อมดำแล้วก็ย้อมดำยาวเลยใช่ไหม แล้ว ผมมันก็ยังร่วงเยอะเพราะว่าผมมันเสียทั้งร่วงทั้งขาดขาดเยอะมากแบบ แค่หวีผมอะคือห้องนอนหนูอะต้องกวาดต้องดูดฝุ่นทุกวันเพราะว่า มีผมเต็มไปหมดเลย ทั้งผมขาดทั้งผมร่วง แล้วสักพักมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วมันจะมีช่วงที่ ช่วงประมาณกลางปีที่แล้วปะช่วงคอนเสิร์ต ช่วงคอนเสิร์ตรุ่น3แล้วหนูก็ แบบ depressed หนักมากเครียดมากๆแบบช่วงนั้นแบบชีวิตแย่มากแล้วก็แบบ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ช่วงนั้นอะคือร่วงเยอะแบบร่วงเยอะแบบมากๆมากๆแบบไม่ปกติแน่ๆอะมันเยอะมากจริงๆทุกคนจนมันก็ร่วงมาตลอดแล้วเดี๋ยวแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วทีนี้ นั่นแหละมันก็มาถึงตอนนี้ที่แบบ พอมันเริ่มร่วงเยอะๆหนูก็เลยตัดสั้นพอตัดสั้นก็ เพราะว่าไม่ชอบผมสั้นแบบว่ามันก็ชอบแต่ว่ามันพอมันต้อง perform อะมันควรจะเป็นผมยาว ก็เลยต่อผม แล้วพอต่อผมการต่อผมมันทำให้ผมร่วงเยอะกว่าเดิมทุกคน นั่นแหละ พอยิ่งผมบางมันก็ยิ่งเครียดกว่าเดิมอีกทุกคน มันก็ยิ่งร่วงอีก ตอนนี้ก็คือพยายามแบบกินยากินยากินยากินแบบยาบำรุงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เลือกพวกแชมพูหรืออะไรแบบเนี้ยที่มันเป็นแบบ ช่วยลดผมร่วงช่วยสร้างผมใหม่อะไรเงี้ย เครียดสเต็มเซลล์เซรั่มคือหนูก็คิดนะว่าแบบอยากไปฉีดสเต็มเซลล์ที่หนังหัวด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ไปทำยังไม่ได้ปรึกษาหมอ น่าสนใจเหมือนกัน ก็เลยโกรธตัวเองมากที่แบบ ทำไมยูต้องย้อมผมบลอนด์ด้วย แต่ตอนนั้นก็สวยนะ แต่ว่าก็แกก็ยอมแป๊บเดียวได้เออ